ญี่ปุ่นเปิดไฟเขียว จ้างคนขับรถบรรทุกไทย แก้ปัญหาขาดแคลน แต่ชาวเน็ตแดนปลาดิบเสียงแตก สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจและใกล้ตัวคนไทยมากๆ มาคุยกันครับ เพื่อนๆ เคยได้ยินข่าวไหมครับว่า ประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอย่างญี่ปุ่น ตอนนี้กำลังเจอปัญหาใหญ่ระดับชาติ นั่นคือการขาดแคลนคนขับรถบรรทุกอย่างรุนแรง จนอาจกระทบกับระบบเศรษฐกิจทั้งประเทศ แต่ที่พีคไปกว่านั้นคือ ประเทศที่พวกเขามองว่าเป็นความหวังในการแก้ปัญหานี้ ก็คือประเทศไทยของเรานี่เองครับ ใช่แล้วครับ ญี่ปุ่นเตรียมเปิดโครงการนำร่อง จ้างคนขับรถบรรทุกชาวไทย ไปทำงานที่นั่นอย่างเป็นทางการ เรื่องนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ในญี่ปุ่นทันที และแน่นอนว่าเกิดดราม่าและความเห็นต่างมากมาย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันทุกซอกทุกมุม ตั้งแต่สาเหตุของปัญหาทำไมต้องเป็นคนไทย แล้วคนญี่ปุ่นเขาคิดยังไงกับเรื่องนี้กันแน่ ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ ก่อนอื่นเลย เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมญี่ปุ่นจึงมาถึงจุดนี้ได้ครับ มันไม่ใช่แค่ว่าคนไม่อยากขับรถบรรทุก แต่มันเป็นปัญหาระดับโครงสร้างที่ซับซ้อนกว่านั้นมากครับ 1. สังคมผู้สูงอายุ นี่คือปัญหาคลาสสิกของญี่ปุ่นเลยครับ ประชากรของเขามีผู้สูงอายุเยอะมาก และคนหนุ่มสาวก็น้อยลงเรื่อยๆ คนขับรถบรรทุกรุ่นเก่าๆ ก็เริ่มเกษียณอายุไป แต่ไม่มีคนรุ่นใหม่เข้ามาแทนที่ เพราะมองว่าเป็นงานหนักและไม่เท่เหมือนงานออฟฟิศ 2. ปัญหา 224 problem วิกฤตปี 224 อันนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ ตั้งแต่เดือนเมษายน 2024 ญี่ปุ่นได้ออกกฎหมายใหม่ จำกัดชั่วโมงการทำงานล่วงเวลาของคนขับรถบรรทุกอย่างเข้มงวด พูดง่ายๆ คือ คนขับรถจะขับรถได้น้อยลงต่อปี เพื่อให้พวกเขามีเวลาพักผ่อนมากขึ้น ซึ่งมันดีต่อสุขภาพของคนขับนะครับ แต่มันดันไปสร้างปัญหาใหญ่ให้กับบริษัทขนส่ง เพราะเมื่อคนขับหนึ่งคนวิ่งได้น้อยลง ก็ต้องหาคนมาขับเพิ่มเพื่อให้ส่งของได้เท่าเดิม แต่ปัญหาก็คือมันไม่มีคนให้หาน่ะสิครับ ผลกระทบที่ตามมาคืออะไร ของอาจจะส่งช้าลง ค่าขนส่งแพงขึ้น สินค้าบางอย่างอาจจะขาดตลาด นี่คือวิกฤตที่สั่นคลอนระบบโลจิสติกส์ของญี่ปุ่นทั้งประเทศเลยครับ เมื่อเจอปัญหาใหญ่ขนาดนี้ ญี่ปุ่นก็ต้องมองหาทางออก และสายตาก็มองมาที่ไทยครับ โดยจังหวัดซากะ ซึ่งเป็นจังหวัดในภูมิภาคคิวชู ได้เสนอตัวเป็นพื้นที่นำร่องโครงการนี้ แล้วทำไมต้องเป็นคนไทย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดซากะได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้อย่างน่าสนใจมากครับ เหตุผลข้อที่ 1 เราขับรถเหมือนกัน อย่างที่เรารู้กันครับ ประเทศไทยและญี่ปุ่นเป็นเพียงไม่กี่ประเทศในโลกที่ขับรถชิดซ้าย และใช้รถยนต์พวงมาลัยขวาเหมือนกันเป๊ะๆ นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะครับ แต่มันคือข้อได้เปรียบมหาศาล คนขับรถชาวไทยจะมีความคุ้นเคยกับมุมมอง ทัศนวิสัย และการควบคุมรถได้แทบจะทันที ไม่ต้องมานั่งปรับตัวใหม่ เหมือนคนขับจากประเทศที่ขับพวงมาลัยซ้าย ทำให้ลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ และย่นระยะเวลาการฝึกอบรมไปได้เยอะมาก เหตุผลข้อที่ 2 ศักยภาพและภาพลักษณ์ที่ดี ผู้ว่าซากะยังบอกอีกว่า คนไทยมีศักยภาพและมีภาษีที่ดูดีกว่าแรงงานจากชาติอื่น ๆ ในสายตาของพวกเขา อาจจะเป็นเพราะความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศ ทั้งในแง่การท่องเที่ยวและภาพลักษณ์ของคนไทยที่ขึ้นชื่อเรื่องความมีน้ำใจและทำงานหนัก เบื้องต้น จังหวัดซากะจะรับสมัครคนขับรถบรรทุกชาวไทยจำนวน 3 คนเข้ามาเป็นหนูทดลองในโครงการนี้ก่อน โดยจะมีการสนับสนุนทั้งเรื่องวีซ่า การฝึกอบรมภาษาและวัฒนธรรม รวมถึงการสอบเพื่อแปลงใบขับขี่ให้เป็นของญี่ปุ่น ซึ่งคาดว่าจะเริ่มงานได้จริงในเดือนเมษายน ปี 2025 ครับ ตัดภาพมาที่ฝั่งไทยกันบ้างครับ เรื่องนี้ถือเป็นโอกาสทองสำหรับพี่น้องคนขับรถบรรทุกด้านเราเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะเรื่องรายได้ครับ ผมลองไปหาข้อมูลค่าแรงขั้นต่ำของจังหวัดซากะมา ในปี 2024 อยู่ที่ 956 เยนต่อชั่วโมง ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 221 บาทต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าทำงานวันละ 8 ชั่วโมง ก็จะได้วันละประมาณ 1,768 บาท ทำงานเดือนละ 22-25 วัน ก็มีโอกาสรับเงินเดือนเริ่มต้นเกือบ 40,000 ถึง 50,000 บาทเลยทีเดียว นี่แค่ค่าแรงขั้นต่ำนะครับ ยังไม่รวมค่าล่วงเวลาหรือ OT และสวัสดิการอื่นๆ ซึ่งถือว่าสูงกว่ารายได้เฉลี่ยของคนขับรถในไทยหลายเท่าตัว แต่แน่นอนครับว่าเหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ ความท้าทายก็มีอยู่ไม่น้อย ภาษาและวัฒนธรรม นี่คือด่านที่ยากที่สุด การสื่อสารกับตำรวจ นายจ้าง หรือเพื่อนร่วมงานเป็นเรื่องสำคัญมาก การสอบใบขับขี่ ถึงจะขับรถฝั่งเดียวกัน แต่การสอบใบขับขี่ของญี่ปุ่น ขึ้นชื่อว่าหิน และมีรายละเอียดหยุมหยิมมาก ต้องเตรียมตัวไปอย่างดี ค่าครองชีพ ญี่ปุ่นมีค่าครองชีพที่สูงกว่าไทยมาก ต้องวางแผนการเงินให้ดี ความเหงา การไปทำงานไกลบ้านคนเดียว ก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายทางจิตใจครับ เอาละครับ มาถึงช่วงที่สนุกที่สุดของเรื่องนี้กันแล้ว ดราม่าในโลกออนไลน์ พอสื่อญี่ปุ่นตีข่าวนี้ออกไป ชาวเน็ตญี่ปุ่นก็เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างดุเดือดเลยครับ ซึ่งความคิดเห็นหลากหลายมากครับ เริ่มจากฝั่งที่ไม่เห็นด้วยอย่างแรงเลยนะครับ พวกเขามองว่านี่เป็นการแก้ปัญหาที่มักง่ายเกินไป มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า แบบนี้พวกนายจ้างก็สบายสิ ไม่ต้องปรับปรุงสภาพการจ้างงานแล้ว แค่หาแรงงานราคาถูกจากต่างชาติมาแทน ซึ่งก็มีอีกหลายคนที่เห็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยมองว่าแทนจะแก้ปัญหาค่าจ้างต่ำและชั่วโมงทำงานที่โหดร้าย กลับเลือกทางที่ง่ายที่สุด คือการนำเข้าคน นี่มันไม่แฟร์กับคนญี่ปุ่นเลย บางคนถึงกับพูดแรงๆ เลยว่า ถ้าไม่เข้าใจสาเหตุที่แท้จริง ว่าทำไมคนถึงขาดแคลน ก็ไม่มีทางแก้ปัญหาได้หรอก ปิดฉากวงการนี้ไปเลยดีกว่าไหม ในขณะที่บางส่วนก็แสดงความกังวลเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนเป็นหลักเลยครับ อย่างเช่นคอมเมนต์ที่บอกว่า แค่ทุกวันนี้จังหวัดซากะก็มีสถิติอุบัติเหตุสูงอยู่แล้วนะ นี่ยิ่งเอาคนต่างชาติที่ภาษาไม่แข็งแรงมาขับรถ10ล้ออีก จะไม่แย่ไปกันใหญ่เหรอ ซึ่งก็มีคนมาเสริมในประเด็นนี้ว่า การขับรถในประเทศอื่นมันต่างจากญี่ปุ่นโดยสิ้นเชิง ฉันคิดว่าอัตราการเกิดอุบัติเหตุจะสูงขึ้นแน่นอน แถมยังมีการตั้งคำถามที่น่าสนใจด้วยว่า น่ากลัวนะ แล้วป้ายจราจรล่ะ ต้องทำเป็นหลายภาษาเหรอ มันจะทำให้เกิดความสับสนมากขึ้นไปอีก แต่แน่นอนครับว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะคัดค้านไปเสียหมด ยังมีคนอีกกลุ่มที่มองเห็นความจำเป็นและสนับสนุนโครงการนี้ โดยให้เหตุผลว่า แล้วจะให้ทำยังไงล่ะ ถ้าไม่ทำแบบนี้ ระบบขนส่งของประเทศก็พังพอดีสิ เราไม่มีทางเลือกมากนักหรอก ซึ่งก็มีคนที่มองเห็นข้อดีของการเลือกคนไทยเหมือนกันว่า ก็ยังดีกว่าไปจ้างคนที่ขับรถคนละฝั่งกับเรานะ อย่างน้อยคนไทยก็คุ้นเคยกับพวงมาลัยขวา และที่น่าสนใจคือ มีคนญี่ปุ่นที่เปิดใจกว้างมาก โดยบอกว่า คนขับรถชาวญี่ปุ่นเองก็มีคนที่ขับแย่ๆ เหมือนกันนั่นแหละ ไม่เห็นเป็นไรถ้าพวกเขาจะมาทำงานและมีความซื่อสัตย์ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มที่อยู่ตรงกลาง คือเข้าใจว่าอาจจะต้องทำ แต่ก็เสนอแนะว่าควรมีมาตรการที่รัดกุมกว่านี้ เช่น ขอให้พวกเขาได้ฝึกงานกับคนขับรถที่มีประสบการณ์อย่างน้อย 3 ปีก่อน แล้วค่อยปล่อยให้ขับเองนะ ซึ่งเป็นไอเดียที่ดีมากเลยครับ และยังมีคนเสนออีกว่า ควรมีระบบพี่เลี้ยงประกบในช่วงแรก และต้องมีการอบรมเรื่องกฎหมายและวัฒนธรรมการขับขี่ของญี่ปุ่นอย่างเข้มข้น และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ กับโครงการที่ญี่ปุ่นเตรียมจ้างคนขับรถบรรทุกจากประเทศไทย ซึ่งสะท้อนให้เห็นภาพใหญ่ๆ 2 ภาพพร้อมกัน ภาพแรกคือ วิกฤตของญี่ปุ่นที่ต้องดิ้นรนหาทางออกเพื่อพยุงระบบเศรษฐกิจของตัวเองไว้ และภาพที่ 2 คือ โอกาสของแรงงานไทยที่จะได้แสดงฝีมือในเวทีระดับโลก และยกระดับคุณภาพชีวิตของตัวเองและครอบครัว แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดต่อครับว่า นี่คือการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนจริงหรือ หรือเป็นเพียงการผลักภาระไปให้แรงงานต่างชาติ แล้วสำหรับพี่น้องคนไทยที่สนใจ
โอกาสนี้คุ้มค่ากับความเสี่ยงและความท้าทายที่ต้องเจอหรือไม่ เพื่อนๆ ล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ใครเคยมีประสบการณ์ขับรถที่ญี่ปุ่นบ้าง ยากง่ายแค่ไหน มาแชร์ความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวเจาะลึกแบบนี้อีกนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ